Ksisters LittleChef
สวัสดีค่ะก็เลย LittleChef
สวัสดีค่ะที่นี่เป็น LittleChef วันนี้ทำช็อกโกแลตวอลนัท Tassies มีเนย
ครีมชีส
น้ำตาล แป้งสาลีแป้งโกโก้ น้ำตาลทรายแดง
ไข่
กลิ่นวานิลา เกลือ เนยละลาย วุ้นสับ
ซอกเชฟ
อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ กระดิ่ง
กระดิ่งดิ้งดิ้ง
มาลากันค่ะ เย้
จีนเนยกับครีมชีสให้เข้ากันค่ะ
ใส่น้ำตาลลงไปตีให้เนียนเฟอค่ะ
ต่ำให้เข้ากันค่ะ
ใส่แป้งสาลีกับผงโกโก้ลงไปตีความเร็วต่ำให้เข้ากันค่ะ พอแล้วเข้าตู้เย็นหนึ่งชั่วโมงค่ะ ตีน้ำตาลทรายแดงไข่กลิ่นวานิลาเกลือเนยละลายเทเข้ากันค่ะ ใส่วุ้นสับลงไปตีตีให้เข้ากันค่ะ
No!
แบ่งแป้งไม่สิบสองก้อนกูลงพิมพ์ค่ะ ตักไส้ลงไปในถ้วยค่ะ อบร้อยแปดสิบเซลเซียส ยี่สิบห้า minute ค่ะ
ไปกันค่ะ
เย่เย่ เย่เย่เย่ ทั้งในพิมพ์ห้านาทีแล้วเพราะมันจะแกงให้เย็นๆให้มันเย็นค่ะ ละลายช็อกโกแลตในไมโครเวฟคนให้ละลายดีค่ะ เย่ นั่นนั่นนะ ใส่ถุงปีบราดด้านบน พักให้เสร็จตัวค่ะ อืมอร่อยมากเลย
ยำมีนี่น้อง
อืม อืม บ๊ายบาย
บ๊ายบายมินนี่น้อง